ตรงมา อ่ามาเลยอ่ะ เอาลูกอ่ะ มาแล้วมาแล้วอ่ะ อ่าห้องแฟนเจ้ามากิน อ่ะ มาลูกอ่ะ ถ้าไม่ได้เข้าไปนะ ถ้าให้โดยวิธีนี้เอานะ เออให้โดยวิธีนี้ ให้วิธีนี้ก็ได้ อ่าเลย มาเยอะแยะเยอะแยะ อ่าเลย ใส่เงินใส่ทองเดี๋ยวรอก่อนลูกรอก่อนเองรอก่อนเดี๋ยวข้าไปให้ทางนู้น ข้าไม่ได้เข้าไป ข้าให้วิธี ให้ ที่หน้าต่างอ่ะ เจอกันที่หน้าต่าง นะ ข้าให้อ่ะพักอ่ะอ่ะลงอ่ะ พักด้วยพักด้วย พักด้วยโอ้นี่ย่าเขาพักให้ ผักสดๆเลยนี่ โอ้สุดยอดสุดยอดเลย เอาเอาทางนู้น ผักด้วยอ่ะ ปีเลยปีเลย อ๋อลีลา ลีลาดีเลยตรง อ่าเอาผักล่อผักล่อมัน เอาผักเป็นแรงจูงใจว่ะ ด้วยโอกาสก็ปี้เลย ผักเป็นแรงจูงใจ <laughs> เอาผักเป็นแรงจูงใจอ่ะ อ่าเลยเลย ผักล่อผักล่อ ได้ทีก็ปี้เลย ใส่เลยตาบตาบเลย